เกิดเป็นคนให้รักษาไว้ ความเป็นคนอย่าได้เปลี่ยน ให้คือเดือนอยู่ฟ้าบ่มีมื้อเปลี่ยนแปลง อาทิตย์ก็บ่ต้องก็ยังส่องแสงสาย ถึงสิหลายพันปีก็ยังส่องโลกาใต้ เกิดเป็นคนให้จดจำไว้ อย่าเหลวไหลทำชั่ว ฮักตัวเองให้ได้ อย่าเป็นเป้าเปรตผีท่านเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็อยู่มุมเดิมๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ไปติดตามนะครับ หรือไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไปติดตามนะครับ ไม่ค่อยที่จะได้ไปคอมเมนต์ไปอะไรเพื่อน ก็เพื่อนก็คงจะเข้าใจนะครับ ก็คงจะเจอสถานการณ์เดียวกันแบบนี้นะครับ ก็คือ ปิดกั้นการคอมเมนต์ หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่า เซสชั่นหมดอายุนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อเขาเปิดให้ คอมเมนต์เมื่อไหร่นะครับ ก็จะได้ไปติดตามพวกเพื่อนๆนะครับ ก็ขอแจ้งให้ทราบในคลิปนี้นะครับ และวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีผญามาฝากเหมือนเดิมนะครับ เป็นผญาทางพระพุทธศาสนา ซึ่งผญาบทนี้ เขาแสดงให้เห็นคุณค่าของความเป็นคน ถ้าเราเป็นคนแล้ว เราควรจะทำอะไร เขาบอกให้รักษาตัวไว้นะไม่รักษา ไว้ในความเป็นคนก็อย่าได้ไปหลง หลวมตัวไปสู่ในสิ่งที่ไม่ดี ให้รักษามาตรฐานของตัวเองไว้ เพื่อให้ เรานั้นได้เป็นคนแล้วก็ยกระดับของตัวเองให้เป็นมนุษย์ ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับ ก็พูดให้ฟังว่านักปราชญ์ท่านบอกว่าคนนี่แปลว่าวุ่นวายนะครับ ภาษาอีสานมันเอาอะไรหลายๆอย่างนะครับมารวมกันแล้วก็คนไปคนมาขลนคนเค ประมาณนั้นนะครับ แต่เมื่อยกระดับเป็นมนุษย์เมื่อไหร่นะครับแปลว่า ผู้มีใจสูง ผู้มีความเจริญ มันก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่ง ที่ ทำให้เราสูงขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเป็นคนก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดี แต่สิ่งที่เราควรรักษาความสั่งสมไว้ก็คือคุณงามความดี เราก็อย่าได้ไป กลายเป็นอื่น เหมือนกับผญาบทนี้ที่ว่านะครับ กลายเป็นเป้าเปรตผีหมายความว่าเป็นคนใจร้าย ใจแห้งใจห่อเหี่ยว ใจจืดใจชาประมาณนั้น เราก็ควรจะ รักษา สิ่งที่มันดีไว้ พยายามจะให้ตัวเองไปเป็นอย่างนั้น เพราะมันจะนำมาซึ่งความไม่ดีนะครับ ให้กับตัวเรา เราก็จะเสียคุณสมบัติของความเป็นคนเป็นมนุษย์ไป ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในตัวกับผมที่มีสติปัญญาน้อยนิดครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม